สวัสดีค่ะ หลังจากวันเกิดเสร็จ ก็เป็นอาเจนาริตะเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นทั้งอาเจเป็นทั้งพี่ ใครจะเป็นพี่ยกมือขึ้น ใครจะมีน้องยกมือขึ้นเร็วๆ
เดี๋ยว เราจะ
ไปไหนคะเจ๊ เจ๊ไปไหนคะเจ๊ เจ๊เดินเล่นค่ะเจ๊ไปหาตา ไปหาตาไปหาตาไปหาตาไป
เอามา
โอ้อารมณ์อารมณ์ไปไปกลางร่ม
เอามา เอากลางกลางเอา
ไปตรงนั้นก็ได้ไป
กลางลง นี่ โอ้ กลางลง อาทีที โอ้ย กลางลง
อ้าวกลางร่มค่ะ ฝนจะตกเหรอคะ ฝนจะตกเหรอคะ
โอ้ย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 
คุณพ่อคุณแม่ไปงานแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไปงานแล้วค่ะ
เก็บค่ะ อ่ะ โย มันมันสีลง เอา ดูสิ
เย้ ไปหาตาที่ตาทำอะไร เรียกตาเรียกตา เรียกตา เรียกตา ตามมาทางนี้ค่ะ หนูเดินมาทางนี้ค่ะลูก ไปหาตา โอ้เดินไป ไปเดินไปหาตา
หาไป โอ้นก นกเต็มเลย นกเต็มเลย
นกค่ะนก
นก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ล้างซึม จะไปไหนคะ ไม่ยิงไป
ไหนบ้านตาแวง มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ เดินเล่นค่ะ ไม่ได้เดินเล่นนานแล้วค่ะ โอ้ วันเกิดเสร็จก็เป็นอาเจนาริตะเลยนะ พี่นาริตะ พี่นาริตะ เดินเล่นค่ะ ไปเดินกับพี่โต้ลูก
มัน
พี่โต้จับมือเร็วๆ อุ้ยรถมารถมา
รถมารถมา
ให้พี่โต้จับเดินเลย
อ่ะเขาจะละ
เอาบ๊ายบาย อ้าวขอสามชา
รถยัง
ขอสามชาเร็วๆตาขอสามชา
จะ
ติ๊ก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  เดินเล่นไหม เดินเล่นไหม นาริตาเสียใครบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย หนูกล่องปากคือดำเลยเนี่ย
ยังไม่มีรถเลย
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
บ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะแม่ลูก สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพี่คนสวยเร็วๆ สวัสดีค่ะเร็วๆเร็วๆ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะตัวลูกมายิ้มสวยก่อนเร็วๆนาริตา
ไม่
เอาคือสิไม่ไม่ลูก คือสิไม่ไม่
เกินหรือเปล่าหรือยัง
เออ ใจเอ๋ตัวลูกใจเอ๋สวัสดีค่ะ โอ้ยคือสิย่านพี่ เออ
เอามานี่
เออ นาริตามาได้ลูกเร็วๆสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆหนู ไปเดินเล่นลูกปะ เดินเล่นปะ ไปหาพี่กินไหม หากินปะ อุ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว
นะขอสัมภาษณ์
รถมาแล้วขอสามชา
นอนยาก
น้องผัวพี่ผมบอก เดี๋ยวแม่งเขาแก่ หนู เอาเข้าบ้านตามบ้านเนี่ย
เอ้า
หันหน้ามาก่อนลูกเร็วเร็วในตา เอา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  เอา เข้าบ้านซ้ำ หนู เอายิ้มสวยก่อนเลยเรายิ้มสวย ยิ้มสวย เพื่อนเขิน เอาหันหน้ามายิ้มสวยก่อน หันหน้ามายิ้มสวยยิ้ม ไม่ต้องใส่จานเนี่ย
ยิ้มยิ้มยันสั่ง
อ๋อ นาริตะ
นาริตามาถ่ายรูปหน่อย
ผมว่าจะเป็นเจ้าหมานใหญ่นาริตาเอ้ย หนู
มานี่
อะไรดูอะไร ดูอะไรคะ ยิ้มสวย ให้ยิ้มให้พี่ก่อนเร็วๆหันหน้าไปหาพี่ก่อนยิ้มสวย
น่ะ น่ะ
ยิ้มสวยไปหาพี่ โอ้ยเจ้ามันจะเป็นมาดไงนาริตาเอ้ย
นาริตาบ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบายก่อนเลยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่งจุ๊บหน่อย
ส่งจุ๊บด้วย
ให้ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะต่อ
ให้ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหม
ไปให้พี่โต้ถ่ายด้วย
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ยิ้มสวย
มองกล้องเลย
เอามองกล้องลูกมองกล้องมองกล้องมองตอนนั้นพี่โต้ยืนตอนนั้นโต้ยืนตอนนั้น โต้ไปยืนตรงนั้น
หนูอยู่ตรงนี้
อ่ายิ้มสวย
นี่มองพี่มองพี่
ยิ้ม ยิ้ม
ไม่เห็นละ
อุ้ยตา
ไหนให้อุ้มหน่อยได้ไหมอุ้มหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหม เฮ้ย โอ้มันสุดเลย อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนเร็วๆ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มก่อน
ยิ้ม
เงินกล้องกล้อง
ยิ้ม
ได้เห็นหน่อยเห็นละ หนูอยากถ่ายให้ให้ถ่ายครับ
นี่ให้พี่คนนี้ถ่ายด้วยหน่อย
ให้พี่ถ่ายด้วย เร็ว
อาจ้ะ
ยิ้มเร็ว
อ่ะยิ้มสวยยิ้มยิ้ม
นาริตายิ้มนาริตา
ยิ้ม หนู
นาลี
นาริตายิ้มก่อนเร็วๆ
นี่จ้ะ
นี่พี่ตุ้ยอยู่นี่นี่
นาริตา
นาริตา
นาฬิตาค่ะ
ยิ้มสวยก่อนเร็วๆ
เอาคุณแล้ว ถ่ายแบบ ยิ้มกันเร็วๆหนึ่งรูปหนึ่งรูปขอหนึ่งรูปค่ะ <laughs> ไปนะ
ให้อุ้มหน่อยจะขับแล้วให้อุ้มหน่อยค่ะ
ให้อุ้มหน่อยเร็ว
พ่อบิ๊กไปไหนคะ
อุ้ย
ไปงานค่ะ
พ่อบิ๊กไปไหน
นู่นใครมองนู่นเต็มเลย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย ไปเดินเล่นเลยเดินเล่น
เอ็มอย่าให้น้องมา โอ๊ย
ไปเดินเล่นเดินเล่น
ไป
ไปหาพี่โต้หาพี่โต้
บ๊ายบายเร็ว
หาโต้โต้ไปไหนก่อน
ส่งจุ๊บด้วย
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
มันเดี๋ยวไปเดินเล่นนะ
ไป
ไปไปเล่นเล่น
ไปเดินค่ะเดิน
งานจริง
เฮียลูก ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายให้ด้วยลูก บ๊ายบายให้ป้าด้วยไปแล้วค่ะ